สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำ สูตร ทุกสูตรครับของรัฐบาลไทยเราครับ มาให้ท่านได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งเผื่อใครเข้ามาใหม่ให้ จะได้รู้ว่ามีสูตรไหนมั่ง ก็ จะมาสรุปให้อีกทีนึงครับสำหรับวันนี้วันที่ 16 วันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมครับ 2568 ก็หลัก10ล่างก็จะมี 236 ครับ ก็จะมาทวนให้ท่านได้อีกรับชมกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับ10ล่างงวดนี้ได้ 236 งวดที่ผ่านมาให้ 569 ก็เข้าไปที่ 5494 งวดนี้ได้ 236 แล้วก็ชุด2ตัวล่างก็คือ สูตรนี้ครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้า 54 ก็ได้ 94 ไปด้วย เลข6ตัว เลข6ตัวก็จะมีเลข2ตัวล่างอยู่คู่หนึ่ง นอกจากที่ผมจับมาให้แล้วถ้าท่านชอบตัวไหนท่านก็จับไปอีก แล้วแต่ท่านชอบครับ ดวงใครดวงมันครับ ขึ้นอยู่กับดวง ถ้าคนมันจะถูกก็จับแค่ตัวเดียวก็ถูกครับ ที่จับไว้ให้ก็จะมี 27 28 29 07 37 38 39 แล้วก็ 08 แล้วก็ 87ถ้าหลัก10มี2 3 6นี่ครับมี2มี3มี6ก็จะมี27 37 28 38แล้วก็จะมี39เพราะในนี้ไม่มี6ในนี้มีแค่2กับ3ฉะนั้นผมก็เลยให้เด่น27 28 87แล้วก็ ลองไว้ที่37 38ครับ ลอง37 38 39ชุดรองครับ ชุดเด่นก็จะมี27 28อันนี้คือชุดล่างครับสรุปล่าง แล้วก็สูตร สูตรนี้ งวดที่ผ่านมา ให้ 9339 เลขไปออก 94 แต่ ให้ท่านดูเลข 3 ตัวนี่ครับ 3 ตัวนี่จะมีหลัก 10 บนอยู่ตัวหนึ่ง งวดที่ผ่านมาก็ 94 ให้ 93 ออก 94 คือเลขวิ่งก็คือ 9 กับ 7 เลขวิ่ง ให้ท่านดูเลขวิ่งไว้ครับ วิ่งกับ 9 กับ 7 ก็ออกไว้ที่ 94 แล้วมาดูงวดใหม่ครับ งวดใหม่ก็ 3 ตัว ก็มี 8 มี 5 มี 2 ชนกันที่เลข 5 ตรงนี้ก็ได้เลข 5 จับคู่ชุดให้ก็จะมี 5 5 6 5 5 6 5 8 ครับ ถ้า 6 6 มา ก็จะคู่ 5 6 6 5 แค่นั้นครับ ตรงนี้ ปกติเขาจะมาหลัก 10 ตลอดครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง จะย้อนให้ดูสูตรเก่าก่อน เห็นไหมครับ 2 ตรงนี้ก็ออก 2 3 5 ก็ออก 5 1 7 ออก 7 7 งวดที่ผ่านมาให้ 3 ไม่มีครับ เพราะว่า 4 มันมาแทน งวดที่ผ่านมานั้นหลุด แล้วกันนี่ก็คืองวดใหม่ ตรงนี้ได้ 6 แต่ 3 ตัวตรงนี้มาหลัก 10 บนอยู่ตัวหนึ่ง ฉะนั้น หลัก 10 บนงวดนี้ตรงนี้ได้เลข 5 เท่ากับว่ามันชนที่เลข 5 ก็เด่นไปที่ 5 บนนี่เด่น 5 เลยครับ แต่เลขวิ่งให้ 1 กับ 9 ต่อไปครับ สูตรนี้ งวดก่อนหลุด ให้ 8 4 8 7 มีเลขแค่ 2 ชุด ก็ออกไปที่ 9 4 5 4 งวดนี้ก็ได้ 2 ชุดเหมือนเดิมครับ 8 1 กับ 8 4 ผิดไปงวดเดียวครับสำหรับสูตรนี้ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้งวดที่ 7 7 งวดผิดไป 2 งวดก็ถือว่า ยังพอใช้ได้อยู่ครับสำหรับสูตรนี้ ต่อไปครับ ก็จะเป็นเลข ตัวนี้ครับ สูตรนี้เป็นสูตรเลขท้าย3ตัว2ครั้งครับ แต่ว่าจะบอกให้ทุกท่านได้รับทราบก่อนว่า สูตรนี้มันเป็นสูตรเลขท้าย3ตัว2ครั้งครับ ไม่ใช่สูตร เลข3ตัวบนของรางวัลที่1ครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาบังเอิญว่าสูตรนี้ไปเข้า3ตัวบนคือ894ตรงๆ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่บังเอิญครับ เป็นฟุกมากกว่าฟุกที่มันไปขึ้นข้างบน ก็มีคนถูกอยู่งวดที่ผ่านมา อันนี้คืองวดใหม่ เป็นสูตรเลขท้าย3ตัว2ครั้งนะครับ เดี๋ยวท่านจะมาบอกว่าเอ้าไหนบอกชุด3ตัวบน คือเข้าได้3ตัวบนคืองวดที่ผ่านมา บังเอิญว่าไปตรงกับเลข3ตัวบนครับ ก็โชคดีกันไป อันนี้คืองวดใหม่ ก็เราก็ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับลอตเตอรี่ ก็เอาไว้ลุ้นครับเนี่ย4ใบ4ชุด ก็ มุดดินไว้มั่งก็ดีครับ เผื่อเลขไปขึ้นข้างบนอีก ก็ขอให้เข้าอีกงวดหนึ่งครับ งวดนี้ขอให้มาตรงๆอีกงวดหนึ่ง3ตัวบน แล้วก็สูตร เจาะรัฐบาลก็คือสูตรนี้ครับ ที่ผมนำมาเจาะให้ ก็จะมี เลขที่มันชนกันก็จะมีเลข2งวดนี้ อย่างงวดก่อนชนกันที่เลข9ก็เลขก็ออกไปที่94อันนี้ชนที่เลข5ก็ออก50คือ สูตรนี้ จะเป็น สูตรล่างครับแต่ว่าถ้ามันชนตัวไหนมันก็จะมา ถ้าชนเลข9ก็ท่านก็ให้ดูแถวที่ผมตีเส้นไว้ให้นี่ครับมันจะมีคู่ของเขาอยู่ ดูตามตารางตรงนี้ได้ครับ ชน5ตรงนี้ก็มี50ก็จะจับคู่ชุดไว้ให้ก็จะมีอยู่3ชุดครับ งวดนี้ชนที่2ตรงนี้ก็จะมี7มี8ก็จะได้27 28แล้วก็87แค่นี้ครับ3ชุด ไม่เยอะครับเลขไม่เยอะมีแค่3ชุด ส่วนฝั่งนี้เป็นหลักร้อยฝั่งนี้เป็นหลักหน่วยครับหลักร้อยบนหลักหน่วยบน ก็เอาไปเป็นแนวทางครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดครับ แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาครับแล้วแต่ดวงครับ คนเราถ้ามันจะถูกดวงมันจะมาครับซื้อตัวเดียวก็ถูกครับ แล้วผมจะมีสูตร ใหม่มาแนะนำสูตรนี้เป็นชุด3ตัวบน2ตัวล่างครับ สูตรนี้ ผมให้ท่านดูสูตรนี้ก่อน เลขฝั่งนี้ เลขฝั่งนี้3ตัวแถวนี้จะมีเลข ล่างอยู่ตัวหนึ่ง เพื่อมาจับคู่ชุดกับเลข2ตัวตรงนี้ งวดนี้เข้าไปที่51นี่ครับ งวดที่2เข้า50เลข3ตัวตรงนี้ มาจับคู่กับ2ตัวตรงนี้ ผมจับคู่ชุดไว้ให้ ก็จะออก51ตรงนี้ได้50ก็จะเยอะหน่อยครับแต่ว่ามาแน่นอนครับชุดหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นเลขชุด2ตัว3ตัวตรงนี้มาจับชุด2ตัวตรงนี้ และอันนี้ก็คืองวดใหม่3ตัวตรงนี้ได้418มาจับคู่กับ9กับ2ครับ ก็จะมีตามนี้ครับที่ผมจับไว้ให้คู่ชุดของเขา ฝั่งนี้จะเป็นล่าง ส่วนฝั่งนี้จะเป็นข้างบนครับชุด3ตัวบนเลย ผมดึงมาจากสูตรนี้ เอาสูตรนี้มาครับแล้วมันเดินหน้า เป็นเลขชุดแบบนี้ จะได้เลขทั้งหมด6ชุด6ชุดจะมี3ตัวบนอยู่ชุดหนึ่ง ก็ เท่าที่คำนวณลงมาแล้ว ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่894เหมือนกัน สำหรับสูตรฝั่งนี้ งวดก่อนหน้านั้นเข้า700นี่ครับ จับคู่ให้ได้700 2ตัวก็00วิ่ง0งวดถัดมาได้377ตรงนี้ก็2ตัวก็77ให้วิ่ง7หลักร้อยเป็น3กับ1 งวดที่ผ่านมาให้วิ่ง9ครับหลักร้อยเป็น0กับ8ก็เข้าไปที่8 9 4 2ตัวได้9 4วิ่ง9สำหรับสูตรใหม่สูตรนี้เป็นสูตร3ตัวบนจริงๆครับ นี่คือชุด3ตัวบน เป็นสูตรใหม่ครับ หลักร้อยมี7กับ5ให้วิ่ง5ครับ5บน ชุด3ตัวก็จะมีประมาณเนี่ยครับ มี7 6 6 7 5 5 5 6 6แล้วก็5 5 5 7 6 1 5 6 1เลขหลังๆมานี่มักจะออกเลขเบิ้ลบ่อยครับ เอาไปลองพิจารณาดูครับสำหรับสูตรนี้ เอาไปเป็นแนวทางดู ถ้าสูตรนี้มาบนอีก ก็ได้เฮกันแหละครับงวดนี้ มาลุ้นกันครับแล้วฝั่งนี้จะเป็นชุด2ตัวล่าง ที่ผมจับคู่ชุดไว้ให้ ฝั่งนี้จะเป็นบนฝั่งนี้จะเป็นล่าง ล่างเป็นล่างครับบนเป็นบน ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมวันนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีกันทุกๆคนครับขอให้ทุกคนร่ำรวยทุกๆคนวันนี้ ขอให้เฮงๆปังๆครับ ขอบคุณครับ